คุณผู้ชมคะตอนนี้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะแล้วก็มีความเป็นห่วงกันจากทาง อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนี้นะคะเป็นช่วงที่ปิดภาคเรียนของเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีอัตราการเสียชีวิตของเด็กจากการจมน้ำสูงที่สุดในรอบปีนะคะน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางกรมควบคุมโรคนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยคุณหมอดรภานุวัฒน์ปานเกตจากสำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรรณศิริและคุณมนนายครับ
ค่ะคุณหมอให้ข้อมูลออกมานะคะว่าการตกน้ำจมน้ำเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งในสิบอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของเด็กทั่วโลกทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนั้นคะ
ครับ ในในส่วนของ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีสิบห้าปีลงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าในในทั่วโลกเนี่ยมีการ เสียชีวิตจากการตกน้ำเนี่ยถึงปีละแสนกว่าคนนะครับเฉลี่ยวันละสามร้อยเจ็ดสิบสองคน
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเราเองนี่นะครับพบว่าในช่วงระยะสิบปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจมน้ำเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย คนต่อปีนะฮะหรือว่าเฉลี่ยแล้วประมาณเกือบสี่คนต่อวันนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ เราพบว่าเมื่อเกิดการตกน้ำจมน้ำเนี่ยประมาณร้อยละ ร้อยละสี่สิบเอ็ดหรือว่าประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของเด็กจะเสียชีวิตครับ
ค่ะทำไม
ครับเอ๊ะน้ำทั้งน้ำจืดน้ำเค็มเลยไหมฮะ หรือว่าแค่เฉพาะน้ำจืดอย่างเดียวฮะ
อืม
ก็รวมทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราพบว่าแหล่งน้ำที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงอะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะค่ะวันหรือว่าช่วงเวลาล่ะคะมีส่วนในการที่จะกำหนดออกมาไหมคะว่าช่วงไหนที่เด็กเสียชีวิตมากที่สุด
อ่า ครับพบว่าจะเป็นในช่วงของวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนแล้วก็
อืม
เด็กจะเป็นวันหยุดก็จะไป เที่ยวเล่นตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติแล้วก็ไปลงเล่นน้ำกันตามธรรมชาติของเด็กนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตโดยที่ผู้ปกครองไม่ทราบนะครับ
ค่ะเป็นเพราะว่าเดือนช่วงนี้เนี่ยเป็นเดือนหน้าร้อนด้วยใช่ไหมคะ เด็กก็อยากจะเล่นน้ำ
ครับโดยเฉพาะ ใช่ครับโดยเฉพาะ ในช่วงปิดเทอมนี้นะครับเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยพบว่ามีเด็กเสียชีวิตเนี่ยรวมกันถึง
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับในค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเดือนที่สูงที่สุดเนี่ยคือเดือนเมษายนนะครับมีเด็กเสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนนะครับในทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็คือเฉลี่ยแล้ววันละหกคนซึ่งจะสูงกว่าในช่วงวันปกติธรรมดาครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเด็กไป ไปเที่ยวเล่นกันตามประสาเด็กแล้วก็พอร้อนก็ลงเล่นน้ำกันอย่างนี้นะครับ
ค่ะสาเหตุจริงๆที่มีเด็กเสียชีวิตมากขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เอ่อเป็นเพราะว่าทุกวันนี้เรามีแหล่งน้ำตามธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เด็กเองเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้แหล่งน้ำตามธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับการบางบางส่วนยังไม่ได้รับการป้องกันนะครับ
ค่ะ
เช่นว่าหาวัสดุมามาล้อมมาป้องกัน
อืม
หรือว่ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเผื่อว่ามีคนตกน้ำจมน้ำเนี่ยก็สามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยลงไปช่วยได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเด็กไทยเราเนี่ยยังขาดทักษะในการที่จะเอาตัวรอดเมื่อตกน้ำหรือจมน้ำนะฮะ
อืม
อืม
จากการสำรวจเนี่ยพบว่าเด็กไทยอายุสิบห้าต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยมีที่ว่ายน้ำเป็นอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เองเหรอฮะ
ครับผม
อืมน้อยมาก
แสดงว่าอีกประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้ว่ายน้ำไม่เป็น
ครับผม
อือหือค่ะค่ะมีข้อมูลมาที่ดิฉันอ่านจากเอ่อ paper จากกระดาษเนี่ยนะคะก็คือเด็กส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
จะเสียชีวิตเพราะว่าจะลงไปช่วยเพื่อนเป็นส่วนใหญ่
ครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งครับที่เด็กเมื่อไม่มีความรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือที่ถูกต้องเนี่ยพอเห็นเพื่อนตกก็จะโดดลงไปช่วยกันแล้วก็ธรรมชาติของคนที่ตกน้ำเนี่ยเขาก็จะตกใจแล้วก็จะคว้าคนที่ลงไปช่วยนะฮะช่วยกอดรัดกันจมลงไปในน้ำด้วยกันแล้วก็จะทำให้เกิดข่าวที่ว่ามีการตายหมู่ขึ้นมาบ่อยๆครับเพราะฉะนั้น
อืม
ทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าถ้าเห็นเด็กเพื่อนตกน้ำเนี่ยนะครับไม่ควรจะโดดลงไปช่วยทันทีนะครับอาจจะร้องเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยหรือว่าส่งยื่น วัสดุอื่นๆอะไรที่จะให้เขาไปยึดไปเกาะแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเด็กๆได้มีทักษะในเรื่องของการเอาตัวรอดหรือทักษะในการช่วยเหลือเพื่อนต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เป็นภูมิคุ้มกันติดตัวไปจนเป็นผู้ใหญ่ฉะนั้นทางกรมควบคุมโรคของเราเนี่ยนะครับก็มีหลักสูตรที่ที่จะช่วยให้มีการสอนให้เด็กมีทักษะในการเอาตัวรอดเมื่อตกน้ำได้นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเราเรียกว่าวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำนะครับ
ครับ เป็นหลักสูตรยังไงครับคุณหมอครับ
อืม
เอ่อเป็นหลักสูตรที่จะต้องมีการ สอนนะครับโดยโดยครูที่ฝึกสอนที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยโดยคร่าวๆก็คือว่าจะสอนให้เด็กรู้ว่าแหล่งน้ำธรรมแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยที่เป็นอันตรายมีอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าถ้าตกตัวเขาเองตกน้ำลงไปเนี่ยถ้าเป็นแหล่งน้ำที่บางครั้งเนี่ยอาจจะลึกหรือว่ากว้างเนี่ยการว่ายน้ำเป็นอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ เอาตัวไม่รอดเพราะว่าจะหมดแรงก่อนหรือเป็นตะคริวได้นะครับแต่ว่าถ้ารู้จักลอยตัวเอาตัวรอดให้อยู่นานๆเหมือนแม่ชีลอยน้ำอะไรอย่างนี้นะครับลอยน้ำไม่ได้เป็นวันเพื่อที่จะรอให้คนอื่นมาช่วยก็จะ
อืม อ๋อ
อืม
ทำให้ไม่จมน้ำไปก่อนแล้วก็ถ้ามาเห็นเพื่อนตกน้ำจมน้ำจะช่วยอย่างไรเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆนี้เราจะมีการ ให้ความรู้กับเด็กแล้วก็มีการเรียนการสอนประมาณสิบห้าชั่วโมงครับ
อืมค่ะ
ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีทักษะติดตัวนี้ไปได้นะครับแต่ว่าการให้วัคซีนตรงนี้หรือว่าการอบรมตรงนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทางท้องถิ่นร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะว่าจะต้องมีการส่งครูหรือว่าคนที่จะสอนตรงนี้ได้เนี่ยมาอบรมแล้วก็ไปขยายผลต่อกับเด็กนักเรียนต่อไปนะครับโดยเฉพาะเด็กประถม
ค่ะ
หนึ่งถึงหก เนี่ยนะครับอยากให้ อย่างอย่างน้อยเนี่ยได้รับการอบรมนี้สักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะติดตัวไปตลอดชีวิตนะครับ
อืมค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
อืม ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โหฟังน่าตกใจนะคุณโมไนนะ
ครับ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องบอกลูกบอกหลานเลยนะ
คือไม่น่าเชื่อ
เวลาเจอเพื่อนตกน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปช่วยนะฮะ
อืม
แต่ว่าหาของโยนลงไปให้เขาเกาะ ให้เขาจับหรือว่าไปเรียกผู้ใหญ่มาช่วย
อืม อืมดิฉันว่ายน้ำไม่เป็น รู้ว่าเป็นไหม
อืมเป็น
เหรอ
คล่องเลยเป็นฉลามเลย
เหรองั้นถ้าเกิดดิฉันตกน้ำคุณต้องช่วยดิฉันด้วยนะ
เออเนี่ยปกติเวลาการช่วยคนตกน้ำเนี่ยมันต้องเข้าข้างหลังใช่ไหมฮะ เข้าข้างหลังเพราะไม่อย่างนั้นคนที่จมน้ำอยู่สติจะสตังจะไม่ได้
อืม
แล้วจะไปเกาะไปคว้าอะไรแล้วบางทีถ้าเกิดไปช่วยข้างหน้าเนี่ยจะกอดกันลงไปเลย
อืม อืมดิฉันเคยเคยไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอ่ะอุ้ยตั้งสมัยหลายปีมาแล้วนะบานาน่าโบ๊ทรู้จักใช่ไหมฮะ
อย่างที่คุณหมอว่า ยังเคยเล่นอยู่ตอนเด็ก
เออที่ทะเลพัทยาปรากฏว่ามันพลิกไงมันพลิกเราก็คิดว่าเราใส่เสื้อเสื้อไอ้ลอยๆอ่ะเสื้อชูชีพอ่ะเรียบร้อยละปรากฏว่าพอตอนเรือมันคว่ำเนี่ย
ๆเออ เป็นยังไง
ดิฉันเอาหัวลงอ่ะคุณโมไนแล้วฉันตกใจไงตกใจคือแบบพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา
อ๋อ
แบบตอนนั้นคิดว่าฉันต้องตายแน่ๆเลยคือคิดแค่อย่างนั้นอ่ะ เราก็คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคิดถึงแบบสวดมนต์อยู่ในใจที่ไหนได้มันไม่ได้มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นหรอกนะคือเรามีเสื้อชูชีพอยู่ไงแต่ว่าเราแบบเราตกใจไงคือฉันว่าความตกใจของคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญ
เออเออ ฮะ
มันทำให้แบบไขว่คว้าทุกอย่างหมดเลยไงแล้วหัวก็ไปน็อกกับตรงใต้พื้นเรือใต้พื้นบานาน่าโบ๊ทตกใจคิดว่าตายฉันต้องตายแน่ๆเลยตอนนั้น
จริง อืม
แต่จริงๆก็ยังมีชีวิตรอดมาอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
คือมันมีวิธีนะ ถ้าเกิดว่ากรณีคุณตกใจกลัวขาดสติแล้วคุณว่ายน้ำไม่ได้
อืม
แล้วคุณกำลังลอยอยู่ตรงน้ำเนี่ยนะฮะ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย อย่างที่คุณหมอว่า คือเหมือนกับใช้ท่าแม่ชีลอยน้ำอ่ะ
อ
คือืหงายอย่างนี้นะ
ม
แล้วก็หายใจเข้าไปเต็มปอด พอปอดมีอากาศปุ๊บเนี่ย ตัวเราก็จะเริ่มลอยแล้ว คือไม่จม แม้ว่าจะเป็นตะคริวก็ตามนะ แต่เราสามารถลอยแบบนิ่งๆ ให้คนมาช่วยได้พอมีเวลาอีกอึดใจหนึ่ง
อืม โอ้โหวันนี้เป็นเซียนนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย
ว่าไปอย่างนั้นแหละ เคยว่ายตอนเด็กๆ ตอนนี้เลิกว่ายไปแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าดูตัวเลขแล้วน่ากลัวมากนะคะอย่างที่คุณหมอว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเอ่อจะเป็นตัวเลขกี่คนดิฉันคุณผู้ชมคงได้ฟังไปแล้วแต่ว่าถ้ามันเทียบกันแบบง่ายๆเนี่ยนะคะกับสาเหตุการเสียชีวิตในรูปแบบอื่นๆนะคะอย่างเช่น
ฮะ อืม
อุบัติเหตุจราจรคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยมากกว่าถึงสองเท่านะ
อื้อฮือ
มากกว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรประมาณสองเท่าตัวนะคะหรือว่ามากกว่าไข้จากไวรัสที่นำโดยแมลงรวมถึงไข้เลือดออกเนี่ยถึงยี่สิบสี่เท่าตัว
อืมอืม
นะคะยี่สิบสี่เท่าคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าในอีกแปดปีข้างหน้าหรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรยังคงนิ่งเฉยอยู่ยังเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะตัวเลขของเด็กไทยที่เสียชีวิตจากการจมน้ำจะมีมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบหก คนคิดดูจากตอนนี้เนี่ยนะคะ ปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ครับ
ก็เยอะแล้วนะ เยอะแล้วนะถ้าคือแยกไปว่าโอ้โหเด็กไทยจมน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย คนไม่ธรรมดานะคุณโมไนแล้วเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างอะแต่พอตัวเลขที่เขารวบรวมมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมากขนาดนี้คิดดู
อืม มีนัยสำคัญนะ เป็นตัวเลขสำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดูปัญหาเรื่องของตลาดนัดจตุจักรกันบ้างครับ ก็ยังไม่จบ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่บรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องกัน แต่ว่าไปรวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ยื่นข้อเรียกร้องให้กับทางรัฐบาลนะครับ มีทางรองเลขาธิการนายกมารับมอบหนังสือแทนนะครับ หลักๆที่เขาต้องการก็คืออยากจะให้มีการปรับลดค่าเช่าลงมา จากเดิมการรถไฟบอกว่า สามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทต่อเดือนเนี่ยเหมาะสมแล้ว เขาบอกว่ามันแพงเกินไปไม่ควรจะเกิน หนึ่งพัน และก็อยากจะให้มีระยะเวลาในการเช่านะครับ สัญญาควรจะนานหน่อยเป็น สามสิบ ปี ซึ่งสุดท้ายนะครับ ทางแกนนำของกลุ่มนะครับ คือคุณสงวนดำรงชัย ในฐานะประธานสหกรณ์ผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรบอกเลยนะครับว่า คือก็เห็นใจนายกรัฐมนตรีแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการตอบรับจากทางรัฐบาลเนี่ย อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันน่าจะมีการเดินทางไปยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองในเร็วๆนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่จะมีการไปยื่นกับศาลปกครองด้วย แต่ว่าในส่วนของรัฐบาลเองก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ก็ดี ก็บอกยืนยันมาอยู่แล้วว่าราคาที่เคาะออกมาเนี่ยเหมาะสม ทั้งเรื่องของค่าเช่านะครับ
อืม
สามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท เนื่องจากว่าไม่ได้มีการเก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้า สองหมื่นห้าหมื่น ไม่เก็บ เพราะฉะนั้นค่าเช่าแค่ สามพัน กว่าบาทเหมาะสมอยู่แล้ว หรือแม้แต่ทางรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ คุณจารุพงษ์ในฐานะกำกับดูแลการรถไฟอยู่ ก็บอกเช่นเดียวกันว่าคงไม่สามารถไปเปลี่ยนสัญญาได้ เพราะมีผู้ค้าหลายรายนะครับ นับพันรายแล้วที่มีการมาทำสัญญากับการรถไฟ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะฮะ
อืมค่ะ ไปยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรี ถ้าใครจะไปยื่นวันนี้นะนายกไม่อยู่แล้วนะนายกไปญี่ปุ่นแล้ว
เออใช่ ไม่ได้แล้วนะ ดูข่าวด้วย
เออดูข่าวด้วยเดี๋ยวไปยื่นแล้วเนี่ยฝากไว้เรื่องมันยาวนะไม่ได้ผลนะคะต้องรอให้นายกกลับมาก่อนนายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะจะเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะนะคะไปที่กรุงโตเกียวนะคะ
ฮะ ครับ
ไปโดยเครื่องบินของการบินไทยในช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะเห็นดูหมายภารกิจต่างๆแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเข้าไปพบกับนักธุรกิจที่โน่นเป็นส่วนใหญ่นะคะมีการสัมมนานักธุรกิจที่จัดโดย
อืม
บี โอ ไอ ด้วยนะคะแล้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คงจะเป็นตัวกลางประสานให้นายกรัฐมนตรีของไทยเรานะคะ ไปพูดคุยเข้าพบกับทางหน่วยงานการท่องเที่ยวของทางญี่ปุ่นเขาด้วยเพื่อที่จะประสานความร่วมมือกันในบางสิ่งบางอย่างนะคะ
ครับ
นี่คุณโมไน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นนะฮะ ไปดูกันด้วย เพราะว่างานนี้เนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีจะมีโอกาสได้ไปพบปะหารือกับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เป็นบริษัทแม่เลยนะครับ
ค่ะ
ซูซูกิ มิตซูบิชิ ที่กำลังจะมาตั้งฐานการผลิตอีโคคาร์ในบ้านเรา ฮอนด้า โตโยต้านี่มาหมด เก้า ค่ายรถยนต์นะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
ไปเจอกับไปเจอกับธุรกิจที่เรากลัวที่สุดว่าเขาจะถอนการผลิตจากประเทศไทยเราไป
ใช่
เพราะว่าน้ำมันท่วมเมื่อปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้คุณอภิสิทธิ์ไปพบมาแล้วนะ
<laughs> ไปคบมาก่อนชิงตัดหน้าไปก่อน
แต่คุณ คุณอภิสิทธิ์ไปพบทีมรู้สึกจะเป็นแนวประกันภัยเลยลักษณะนี้นะนะพอคราวนี้นี่คุณยิ่งลักษณ์จะไปพบก็คอยดูแล้วกันนะคะนายกรัฐมนตรีจะ
ฮะ
กลับมาวันที่เก้ามีนาคมนะคะก็คงจะมาถึงประมาณสักตีสองนะเพราะว่าภารกิจแต่ละอย่างเนี่ยตั้งแต่วันที่หก
ครับ
เจ็ด แปด เก้านี่แน่นเอียดเลยนะคะเห็นบอกว่าจะไปเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยจากเหตุการณ์ สึนามิในญี่ปุ่นด้วยนะคะก็คงจะไปที่เมืองเซนไดนะคะชื่อนี้แต่ก่อนคุณผู้ชมจำได้ดีเลยนะคะนายกจะไปที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็จะไปร่วมงานไทยไนท์ก็คงจะเป็นงานปาร์ตี้นะคะพบปะสังสรรค์กันซะมากกว่านะคะ
เพราะฉะนั้นข่าวในประเทศก็อาจจะเงียบๆไปบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแกนนำรัฐบาลไปนู่นหมดเลย
หมดเลย
อยู่ที่ญี่ปุ่นหลักๆเนี่ยนะฮะ
ใช่เพราะวันนี้เห็นเขาบอกแบบเหมาลำอะเที่ยวบินพิเศษไปทั้งลำเลยนะคะ
ครับมาดูแท็บเล็ตบ้าง
เป็นยังไงบ้างคุณโมไน
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงนะครับตกลงเคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้รายงานไปว่ามีอยู่สี่บริษัทใช่ไหม
ค่ะ
ที่เข้ามาชิงกันแล้วก็มาเสนอราคากันนะครับสุดท้ายคนที่เข้าวินมาเพราะว่าเสนอราคาต่ำสุดนะครับก็คือบริษัทเซินเจิ้นสโคปนะครับซึ่งเขาให้ราคาแท็บเล็ตจากการที่รัฐบาลไทยเนี่ยมีการสั่งซื้อผ่านทางรัฐบาลจีนเครื่องหนึ่งตกอยู่ที่แปดสิบเอ็ดดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นตีเป็นเงินบาทเรียบร้อยอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับบรรดาคู่แข่งที่มีการเสนอราคามาก็ถือว่าต่ำมากครับอย่าง ที ซี แอล เนี่ยมาเป็นอันดับสองให้ราคามาอยู่ที่แปดสิบเก้าดอลลาร์ Haier ให้ราคามาหนึ่งร้อยสามดอลลาร์นะครับหัวเว่ยให้ราคามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าดอลลาร์สหรัฐซึ่งตอนนี้นะครับเขาอยู่ในระหว่างการที่จะมีการปรับเปลี่ยนสเปคเล็กน้อยเพราะว่าต้องการจะอัปเกรดให้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ด้วย แล้วทางนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับรัฐมนตรี ไอ ซี ที ก็จะนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้เคาะอีกทีหนึ่งซึ่งเขาเชื่อนะครับว่าเซินเจิ้นสโคปจะสามารถผลิตได้ตามความต้องการที่มีการสั่งไปก็คือ เก้าแสน เครื่อง เก้าแสน เครื่องนี่แบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือให้กับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน แปดแสนหกหมื่น เครื่องส่วนอีก สี่หมื่น เครื่องที่เหลือก็จัดซื้อสำรองเอาไว้ก่อนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาบอกนะครับว่าเท่าที่ไปตรวจสอบโรงงานของเซินเจิ้นสโคปมามีกำลังการผลิต สองหมื่นสี่พัน เครื่องต่อวันเพราะฉะนั้นเชื่อว่าประมาณสักสามเดือนน่าจะสามารถส่งมอบได้และก็เริ่มแจกจ่ายให้กับน้องๆป หนึ่ง ได้ทันการเปิดเทอมหน้านะครับประมาณเดือนพฤษภาคม แต่ทีนี้ฮะมีข้อเสนอแนะผ่านมานะครับอย่างกรรมการผู้จัดการบริษัท Supreme Distribution คุณพานุวัฒน์ขันธโมลีกุลเขาบอกนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะระมัดระวังหน่อย การไปเลือกแบรนด์ผู้ผลิตที่ไม่เคยทำการตลาดในไทยมาก่อนอาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพแล้วก็บริการหลังการขายได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรจะให้อาชีวศึกษานะครับเป็นผู้ดูแลบริการหลังการขายร่วมกับทีมงานของบริษัทผู้ผลิตแท็บเล็ตแบรนด์สโคปนะครับจะได้เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการทำงานจริงด้วยแล้วก็ยืนยันเรื่องของคุณภาพได้กรณีเกิดปัญหาขัดข้องกับเครื่องขึ้นนะฮะ
อืมค่ะอันนี้ให้เด็กนะคะแต่ว่าแท็บเล็ตที่จะให้กับทางสสในสภายังเป็นปัญหาอยู่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
โอ้
ไม่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเคยอนุมัติให้ให้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกับทางสสไปแล้วนะคะก็มีฝ่ายค้านบางคนรวมถึงบางคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะบอกว่า
ใช้เป็นหรือเปล่า อืม
จะดีเหรอถ้าจะให้แท็บเล็ตกับทางบรรดาสสนะคะคือบางคนก็เห็นด้วยอ่ะอย่าเอามุมของคนเห็นด้วยก่อนนะคะคนเห็นด้วยในอย่างทางสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นประธานสภากรุงเทพมหานครนะคะก็พูดถึงกรณีนี้นะคะว่าเตรียมที่จะแจกแท็บเล็ตให้กับทางสสในสภาเห็นด้วยไหมนะคะท่านบอกว่าท่านเห็นด้วยเพราะว่าสสควรจะทำงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์ดีกว่าเพราะว่าเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น
ครับ
เมืองที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลนะคะส่วนสภากรุงเทพมหานครล่ะจะใช้งบประมาณตัวเองในการซื้อแท็บเล็ตบ้างหรือเปล่าก็คิดว่าคงอีกไม่นานนะคะจากสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็จะมาถึงสภาส่วนย่อยลงมาคือสภากรุงเทพเดี๋ยวคอยดูว่าทีนี้ล่ะค่ะแท็บเล็ตเต็มทุกสภาเลยนะคุณโมไน
อืม แต่สิ่งที่เขาใช้นี่มันไม่ใช่แท็บเล็ต สองพันสี่ร้อย บาทไงมันเป็น iPad
iPad ซึ่งราคาก็เป็นหมื่นๆนะคะแล้วก็มีสสกี่คนล่ะ
ฮะ
จะมีไหมล่ะบางคนมีอยู่แล้วไม่เอาก็คงจะไม่
แล้วนี่ไม่รู้ว่าจะสั่ง iPad สาม มาหรือเปล่านะเพราะว่าจะออกมาเร็วๆนี้ด้วย
รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าจะมี iPad สาม ออกมานะ
เออ
นี่ ก็ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็ดีนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเปลืองงบประมาณโดยที่
ฮะ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่าก็คงจะ ไม่ตะขิดตะขวงใจนะประชาชนนะรวมถึงเรื่องของการซื้อ
อืม
มาช่องทางไหนยังไงนะคะคงต้องตรวจสอบกันอีกรอบนึงแหละคุณโมไหนนะ
ครับ ใช่ครับ อ่ะเพื่อให้สมกับเป็นรายการห้องข่าวรับอรุณโหราศาสตร์ไสยศาสตร์เนี่ยมากันให้ครบ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
<laughs> วันนี้วันที่หกแล้ว
ยังไม่ถึงโอ้โห
ไม่อ๋อยังยังยังมันคนละเรื่องเอาเรื่องดาดาราศาสตร์ก่อนดาราศาสตร์
ฮะ อ๋อเหรอเหรอ เมื่อกี้หลังหลังไมค์อ่ะหลังตอนช่วงพักเบรกคุณโมไนกระซิบบอกเลขดิฉัน แค่ใบแค่ใบ
อ๋อดัชนีหุ้นที่ปิดเมื่อวานใช่ไหมที่บอกไปอ่ะ
อ่า
เมื่อคืนนี้เผื่อคุณวรรณสิริมีโอกาสไงฮะแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดมองไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นคืนพิเศษนะไม่ใช่คืนตามธรรมดา
อืม ได้ดูไหมล่ะ
ไม่ได้ดูหลับปุ๋ยเลย
หลับ
สบายอยู่บนเตียงเรียบร้อย แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะพบว่าดาวอังคารเนี่ยมันมีขนาดใหญ่โตผิดปกติ
ค่ะ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารนั้นเข้าใกล้โลกมากเหลือเกินคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสังเกตดูนะครับ รูปร่างของมันดาวอังคารจะส่องประกายสีส้มแดงอยู่บนท้องฟ้า แล้วสว่างมากกว่าปกติอีกต่างหาก ซึ่งเปรียบเทียบย้อนหลังกลับไปดูเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบ ยี่สิบหก เดือน หรือว่า สอง ปีเศษๆเลยนะครับ เขาบอกนะครับว่าตำแหน่งที่ดาวอังคารโลกและดวงอาทิตย์เนี่ยจะมาเรียงตัวตรงกันแบบนี้ไม่ได้หาได้บ่อยนักนะครับ ซึ่งดาวอังคารจะโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ และก็จะเข้าใกล้โลกมากที่สุดนะครับ ห่างกันประมาณแค่ หนึ่งร้อย ล้านกิโลเมตรเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง แต่ว่าปรากฏการณ์นี้แน่นอนนะครับว่ากว่าจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องรอไปอีกประมาณสัก หก ปี ที่ดาวอังคารดวงใหญ่ๆโตๆแบบนี้จะมาให้คนบนโลกได้เจอได้เจอกันอีกครั้ง
หกปีเราก็ยังไม่แก่ยังมีโอกาสดูได้ไม่เป็นไร
ตอนนั้นก็หลับอีกผมว่า
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีข่าวมาก่อนนี้ฉันจะคอยตั้งตาดูอีกหกปีคุณโมไนก็สักสี่สิบใช่ไหมอายุ
อืม โอ้ยังยังยังไม่ถึงอีกไกลเลย
ยังพอไหว
ผมดูได้อีกหลายรอบอะ
<laughs> ยังพอไหวแต่เวลาที่เขามีมาบอกโอ้โหอันนี้เกิดขึ้นในรอบร้อยปีต้องรีบดูนะคุณโมไนนะเพราะว่าอายุเราจะไม่ถึงใช่ไหมเราจะได้แค่นั้นแหละนะได้ดูแค่รอบนั้นรอบเดียวนะคะอ่ามีอะไรอีกไหม
สบาย ใช่ใช่ ฮะ อืมแต่บางคนก็ไปโยงนะว่า เอ๊ะ ดาวอังคารมาดาวสีส้มสีชมพูเนี่ย หรือบางคนมองเป็นสีเลือดเนี่ย เป็นไปได้ว่าบ้านเมืองจะปั่นป่วน้
โอ ย
เอาก็ต้องโยงไง
คุณโมไน
ดาราศาสตร์กับไสยศาสตร์โหราศาสตร์มันจะโยงกัน เพราะว่าโหราศาสตร์เนี่ยก็ดูจากดวงดาวใช่ไหม การเรียงตัวแบบนั้นแบบนี้ โคจรแบบนั้นแบบนี้
สีเลือดเลยเหรอ
เออ แต่เขามองเป็นสีเลือด
ก็สวยดีนะ แหมนะอ่ะก็ว่ากันไปนะคะหมดเวลาแล้วล่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องข่าวรับอรุณช่วงเช้านี้นะคะเดี๋ยวตามต่อนะคะในช่วงของเก็บตกจากเนชั่นคุณธีระคุณวินรัตน์คุณกนกคุณกฤษณะรออยู่แล้วนะคะช่วงนี้คุณโมไนกับวรรณสิริลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ